9. นันทสูตร ว่าด้วยพระนันทะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อจะเรียกนันทะให้ถูกต้องควรเรียกว่ากุลบุตร เมื่อจะเรียกนันทะให้ถูกต้องควรเรียกว่าผู้มีกำลัง เมื่อจะเรียกนันทะให้ถูกต้องควรเรียกว่าผู้น่ารัก เมื่อจะเรียกนันทะให้ถูกต้องควรเรียกว่าผู้มีราคะจัด ภิกษุทั้งหลาย เว้นแต่ว่านันทะจะเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้จักประมาณในการบริโภค ประกอบความเพียรเครื่องเตือนอยู่เนืองๆ ประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะ นันทะจึงจะสามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย ในข้อนั้น วิธีคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายสำหรับนันทะดังนี้คือ หากนันทะจำเป็นต้องมองดูทิศตะวันออก นันทะต้องสำรวมจิตทั้งหมด มองดูทิศตะวันออกด้วยคิดว่า เมื่อเรามองดูทิศตะวันออกอยู่อย่างนี้ บาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสจะครอบงำจิตของเราไม่ได้ นันทะต้องเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการมองดูนั้นอย่างนี้ หากนันทะจำเป็นต้องมองดูทิศตะวันตก ละถึง จำเป็นต้องมองดูทิศเหนือ จำเป็นต้องมองดูทิศใต้ จำเป็นต้องมองดูทิศเบื้องบน จำเป็นต้องมองดูทิศเบื้องล่าง จำเป็นต้องมองดูทิศเฉียง นันทะต้องสำรวมจิตทั้งหมดมองดูทิศเฉียง ด้วยคิดว่า เมื่อเรามองดูทิศเฉียงอยู่อย่างนี้ บาปอกุศลธรรมคืออภิชฌาและโทมนัสจะครอบงำจิตของเราไม่ได้ นันทะต้องเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการมองดูนั้นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้แลคือวิธีคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายสำหรับนันทะ วิธีรู้จักประมาณในการบริโภคสำหรับนันทะดังนี้คือ นันทะต้องพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันอาหาร ไม่ใช่เพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อความมัวเมา ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง แต่เพื่อให้กายนี้ดำรงอยู่ได้ เพื่อให้ชีวิตินทรีย์เป็นไป เพื่อบำบัดความหิว เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ด้วยคิดเห็นว่า โดยอุบายนี้เราจะกำจัดเวทนาเก่าเสียได้ และจะไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความดำรงอยู่แห่งชีวิต ความไม่มีโทษ และการอยู่โดยผาสุกจักมีแก่เรา ภิกษุทั้งหลาย นี้แลคือวิธีรู้จักประมาณในการบริโภคสำหรับนันทะ วิธีประกอบความเพียรเครื่องเตือนอยู่เนืองๆสำหรับนันทะดังนี้คือ นันทะต้องชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมเครื่องกลางกั้นด้วยการจงกรมด้วยการนั่งตลอดวัน ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมเครื่องกลางกั้นด้วยการจงกรมด้วยการนั่งตลอดปฐมยามแห่งราตรี สำเร็จสีหไสยาโดยตะแคงข้างขวาซ้อนเท้าเหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะ ทำอุทานสัญญาความหมายใจว่าจะลุกขึ้นไว้ในใจในมัชฌิมยามแห่งราตรี ลุกขึ้นชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมเครื่องกลางกั้นด้วยการจงกรมด้วยการนั่งตลอดปัจฉิมยามแห่งราตรี ภิกษุทั้งหลายนี้แลคือวิธีประกอบความเพียรเครื่องเตือนอยู่เนืองๆสำหรับนันทะ วิธีมีสติสัมปชัญญะสำหรับนันทะดังนี้คือ เวทนาปรากฏเกิดขึ้นปรากฏตั้งอยู่และปรากฏดับไปแก่นันทะ สัญญาปรากฏเกิดขึ้นปรากฏตั้งอยู่และปรากฏดับไปแก่นันทะ วิตกปรากฏเกิดขึ้นปรากฏตั้งอยู่และปรากฏดับไปแก่นันทะ ภิกษุทั้งหลายนี้แลคือวิธีมีสติสัมปชัญญะสำหรับนันทะ ภิกษุทั้งหลายเว้นแต่ว่านันทะจะเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้จักประมาณในการบริโภคประกอบความเพียรเครื่องเตือนอยู่เนืองๆประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะ นันทะจึงจะสามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้อย่างนี้แล นันทสูตรที่9จบ